อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องโอ้โหฮอตฮิตมากนะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา
อืม ครับ ก็มีความสับสนอลหม่านกันพอสมควร
ใช่ คือจริงๆผมคิดว่าภาครัฐโดยกระทรวงสาธารณสุขเขาก็มีความปรารถนาดี
ครับ
อย่างหนึ่งนะฮะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเดิมเนี่ยนะฮะหนึ่งมีนาคมที่เริ่มเริ่มมีการป่าประกาศตั้งแต่แรกเนี่ย
อืม ครับ
ว่าในส่วนของโควิด สิบเก้า เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยจะไม่ใช่กรณีแบบผู้ป่วยฉุกเฉินละ
อืม ครับ
นะครับให้กลับไปรักษาตามสิทธิ์ที่มีค
ครับ
ือคนไทยเนี่ยจะมีสิทธิ์ก็คือสามสิบบาท
บัตรทอง
บัตรทองนะครับมีสิทธิ์ประกันสังคม
ครับ ครับ
แล้วก็มีสิทธิ์ข้าราชการ
ครับ
นะคือสิทธิ์สามสิทธิ์นี้ครอบคลุมคนประมาณหกสิบล้านคนแล้วนะก็คือครอบคลุมอยู่แล้ว
ครับผม อืม
และสิทธิ์เหล่านี้ท่านผู้ชมถ้าป่วยโควิดเนี่ยไปรักษามันก็ฟรีอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
เออมันก็ฟรีอยู่แล้วนะ
ตามสิทธิ์ของตัวเอง
ใช่
ครับ
ข้าราชการไปรักษาโควิดก็ไม่ได้เสียอะไร
ครับ
เพราะว่าจ่ายตรงประกันสังคมก็เช่นเดียวกันบัตรทองก็เช่นเดียวกัน
อ่า ครับ ครับผม
ก็ฟรีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเขาก็เลยเอากลับไปใช้สิทธิ์เพื่อที่จะกรณีที่คนที่ไม่ได้ป่วยหนักไม่อะไรเนี่ยจะได้รักษาตัวอยู่ที่บ้านได้
ครับ
จะได้เว้นแบบคนที่ป่วยหนักจริงต้องเข้าโรงพยาบาลนั่นคืออ่านะ
อ่าอันเนี้ยคือคือต้องเว้นเตียงไว้สำหรับคนมีอาการ
ใช่ ครับเพียงแต่ว่าแหมหลายคนบอกจังหวะโควิดตรงนี้ตัวเลขมันสูงไง
กำลังขาขึ้นพอดีเลย
มันกำลังขาขึ้น
ครับ
แล้วมาออกออกมาตรการนี้เนี่ยอาจจะดูแล้วไม่เหมาะหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะครับก็เลยสุดท้ายกลับไปเหมือนเดิม
ครับ ก็คือยังไม่มีการถอดโควิด
ครับ
ออกจากโรคฉุกเฉิน
อ่าก็คือมีการเบรกแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็ก็ถอยออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะรอให้สถานการณ์มันดูเบาบางลงกว่านี้ก็ได้
ครับ อืม
นะครับแต่ก็ต้องคือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสาธารณสุขนะว่าแนวคิดเขาอ่ะคือเขาก็ดีแล้วเขาก็วางแผนมาแล้วล่ะแล้วก็ย้ำว่าจริงๆป่วยโควิดก็รักษาสิทธิ์ตามสิทธิ์สามสิทธิ์น่ะก็ฟรีอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่ในลักษณะเดิมนะเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
ครับ
อ่าจะได้ไม่พอพอเห็นไหมพอมีข่าวว่าจะยกเลิกไม่ใช่ผู้ป่วยฉุกเฉินก็เริ่มมีกรณีนำเสนอข่าวว่ามีคนป่วยโควิดไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ข้างฟุตบาทอะไรเงี้ยเห็นไหมมันก็มันก็อีหลอบนี้แหละ
อ่า ครับ
หลายคนก็เพราะฉะนั้นกลับมาเหมือนเดิมตอนนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับก็คือถ้าเกิดท่านป่วยโควิดเนี่ยท่านก็เข้าไปรักษาได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐ
ครับ อ่า ครับ
และโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ห้ามโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยปฏิเสธการรับผู้ป่วยนะ
อืม
ยกเว้นว่าโรงพยาบาลท่านเต็มแล้วอ่าอันนั้นท่านก็ประสานส่งไปโรงพยาบาลอื่น
ใช่ อืม
รวมถึงห้ามไปเก็บเงินค่ารักษาโควิดเด็ดขาด
ครับ
นะครับถ้าโรงพยาบาลฝ่าฝืนเนี่ยก็มีความผิด
อืม
มีโทษทั้งจำคุก
ครับ
แล้วก็ปรับเงินด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าคลายความสงสัยนะสรุปคือรักษาได้เหมือนเดิมทุกโรงพยาบาล
อืม ครับ ครับ
นะตอนนี้นะส่วนในอนาคตเดี๋ยวก็ว่ากันไปอีก
อืม คือทุกโรงพยาบาลที่ไม่เต็มด้วยนะ
ครับอ่า
อ่าตอนนี้จะมีปัญหาคือบางโรงพยาบาลเขาบอกว่าคนเต็มคนเต็ม
ครับ
อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจเขาด้วยแหละเพราะตอนนี้ตัวเลขมันเพิ่มสูงไง
ครับ
นะครับ
อ่าแล้วก็บางท่านก็ อาจจะมีอาการไม่มากแต่ก็มีความเป็นกังวลเนี่ยอยากไปนอนโรงพยาบาลแต่บางทีคุณหมอเขาก็ต้องกันพื้นที่ไว้สำหรับคนที่มีอาการหนักจริงๆซึ่งคุณหมอเนี่ยเขามีการวินิจฉัยอยู่แล้วแหละว่าคุณเนี่ยอยู่ในกลุ่มสีเขียวสีเหลืองสีแดง
อืม ครับ ใช่ ครับ อ่า ครับ
มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องเรียกว่ามีน้ำใจต่อกันด้วยเนาะแล้วก็ระมัดระวังกันอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ